นี่คือ F สิบแปด Hornet เครื่องบินทวินเจ็ตแบบขึ้นลงบนเรือ บินเร็วทะลุเสียง ทำทั้งหน้าที่สู้ในอากาศและจู่โจมภาคพื้นดินได้ในลำเดียว F สิบแปด มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ยังคงใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่ศูนย์สี่ เน้นความทนทานกับการตอบสนองคันเร่งแบบนักรบตัวจริง ทำให้เครื่องยนต์พร้อมปฏิบัติการโดยไม่ต้องผ่าเครื่องซ่อมบ่อยๆ F สิบแปด มันติดปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด ยี่สิบ มม ภายใน และพกขีปนาวุธทั้ง เอ ไอ เอ็ม เก้า และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ สำหรับสู้กลางอากาศ รวมถึงจรวดนำวิถี และอาวุธนำร่องสู่พื้นสำหรับโจมตีเป้าคงที่ F สิบแปด Hornet คือเครื่องบินที่ออกแบบมาให้ทำได้ทุกอย่างบนเรือบรรทุก ทั้งไล่ตี ปกป้องฝูงบิน และจู่โจมเป้าหมายงานเดียวจบ แต่ด้วยเครื่องรุ่นเก่าทำให้เทคโนโลยีบางอย่างล้าสมัย เมื่อเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่ จึงมีการพัฒนาเป็น Super Hornet เพื่อเพิ่มวิสัยและระบบเซ็นเซอร์ เพื่อให้ใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Through it all, doubt and fear, they tried to bind.